ฆ่าศัตรูระยะมากกว่า100 เมตรขึ้นไปได้เป่า3ใช้ผ้าพันแผล10 ครั้งได้เกราะ3
ใช้ระเบิดควัน5ครั้ง
แล้วค่ะ แล้วพี่ติดตามผมเร็วเกินบางที
ไม่ใช่กู
เอาเหรอผมติดตามพี่เร็วเกินบางที เหลือเพื่อนอะ PA เกมอะ กับอะไรเนี่ย Zero
อืม
Zero ศูนย์ซ่า ไม่ใช่โอนะศูนย์ กับ AP เกม
ดีไม่เอาเล่นแต่เกม มีใครมากับเราไหม
ไม่มีใครมากับเรา ขนาดเพื่อนเราสองคนยังไม่อยากจะมาเลย <laughs> นั่นไง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วลงไปแล้วลงไปแล้ว
นั่นไง เนี่ยผมบอกแล้วไม่มีใครอยากมากับเราหรอก ขนาดเพื่อนเรายังส่ายหน้าเลย
<laughs> ขนาดเพื่อนเราเรายังส่ายหน้าเลย
เอ้าทำไมผมใส่ชุดนี้มา
ฮะ อะไรวะ
<laughs> กดติดชุดนี้มา
เรียบร้อย
ไม่ได้ดูเนี่ยเห็นไหม
เฮ้ยไกลเปล่าวะ
ถึงแล้วเนี่ย
ไม่วงอะ
วงไม่ไกลพี่ไม่ไกลไม่ไกล
วงไม่ไกลแต่อ๋อเห็นแล้วรถหนึ่งคัน
ไม่ไกลใช่
รถสองหนึ่งคัน
จะใส่ชุดเทพซะหน่อยดันติดชุดสารวัตรมาซะได้
5 minutes later.
อ่ะมึงได้รถแล้วเหรอ
ใช่ ก็หมู่บ้านตรงนี้มีรถอยู่บ้านหลังสุดท้ายเลย
อ๋อ
แล้วพี่อยู่ไหนเนี่ย
โอ้ตรงนี้มีรถไฟฟ้าไอ้เหี้ย
ใช่ ข้างหน้าก็มีรถไฟฟ้า นำไปเลยพี่
นำอะไรกูตามหลังอยู่เนี่ยไปดิ
ไปไหนอะ
ไม่รู้
รถผมนั่ง3
ให้เพื่อนมันมาร์กดิ
คนพี่มันหนัก พี่แซงไปก่อนเลย เห็นไหมแซงได้ด้วย พี่กดบูทไปเนี่ย
กดดิ
อ๋อผมไม่ได้กด <laughs> นั่นไง
ไม่มีแท็บ
ใช่ แล้วเราจะไปทางไหนอะมาร์คฟ้าเหรอมาร์คไหนอะ
ไป ไปมาร์คฟ้าไปมาร์คฟ้าก่อนข้ามสะพานก่อน
อ๋อมาร์คฟ้าที่สะพานใช่ไหม กลัวมากเลยตอนนี้กลัวใครเอาแท็บมาดักเอาไว้
นั่นน่ะ
กลัวโดนล้างแค้น
เลี้ยว
ให้พี่ขับนำไปดีสุด
โอเค โอ้แล้วก็ไอ้สะพานนี้แหละไอ้สะพานแคบนี่แหละ
สะพานเล็กใช่ไหม
ใช่ ไม่มีไม่มีไม่มีใครมาดัก
โอเค เราก็ทำคนอื่นเอาไว้นะ <laughs> เราเอง
ทำ
เราเองเหมือนกัน
ทำสโลเอง
น้ำนะตรงนั้นน่ะ
กลัวทำไม <chuckles>
<laughs> โอ้ยตายตายตาย โอ้ได้ละมาละ วงหนีไปอีกแล้ว วงต่อไปเลยไหม
เดี๋ยวดิ ฮิวก่อน
ต้องหิวด้วยเหรอ ไม่ได้อยากจะชนหรอก อะไรรถถังรถถัง รถถังเข้ารถถังเข้า แต่เราเอาระเบิดได้นะรถถังอะ
มานะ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 รถถังมานะ
เอา เอาดิมาก็เอาดิ มันอยู่ตรงไหนของควันนะ
อยู่ด้านซ้าย
อ๋อนั่นน่ะ มันอยู่ตรงนี้ เฮ้ยรถมาซ้าย รถจะมาซ้อนรถถังวะ รถถังออกนะเสียงรถถังออก
ไม่ใช่เสียงรถถังออก
เสียงมันจะยิงผม ไปแล้วมันไม่เล่น วงหนีมันไม่เอาแล้ว กลับไปขึ้นรถดีกว่า พี่เชามาแล้ว
กำลังไปเก็บยาก่อน
ขึ้นคันไหนดีวะ คันนี้ไม่มีคันนี้น้ำมันน้อยคันดำน้ำมันเยอะกว่าพี่มาคันดำ
ไป
โอเคไปไปไปเพื่อนไปด้วย นึกว่าจะไม่ไป ตรงไปเข้าวงได้อย่าลงน้ำแล้วกัน โอ้หินที่เพื่อนมาร์กน่าเล่นอยู่นะ
ไม่น่าเล่นละ
อ้าวนอกวงนอกวงนอกวง ไปแถว mark 4กันก็ได้ขอบวง หรือพี่จะอ้อมลงน้ำบ้านเล็ก ขอบขอบ ไป mark ส้มก่อนค่อยว่ากัน
โอเค
แล้วถ้ามันโล่งค่อยย้ายไป mark 4รูนี้ ไม่น่าเล่น หลังเนินนี่น่าเล่นแถวทุ่งดอกไม้นี่น่าเด็นอกวงตรงนี้นอกวง มันไม่มีที่ให้แอบไงแถวเนี้ย เราก็เลยเล็งไปบ้านนั้นแต่ต้องข้ามน้ำ จะดีเหรอเสียรถเลยนะ โอ้โหไม่เสียด้วย ไม่ให้เสียรถหรอกนะ <laughs> เห็นไหมไม่ให้เสียรถหรอกนะ
ครับ
<laughs> คูณ3โอ้ยผ้ามันแผลใช้จะหมดแล้วเมื่อกี้10 อัน
โอ้ได้ด้วย
เออ มุมนี้ทำไมไม่เห็นใครเลยวะ
เฮ้ย
อะไรเจออะไรแปลกๆมักส้มอ่ะนะ
เออ
มาส้มโผล่มาใหม่ผมขอยิงเม็ดเดียว เม็ดเดียวพอไม่น็อกก็ช่างมันแต่ขอเม็ดเดียว ถามว่าจะเอาอะไรเอาแต้มเฉยๆไม่มีอะไร
มีกระสุนเจ็ดไหม
แถวนี้เหรอ
เออ
มีแต่ปืนอะ มาแบ่งกับผมไปก็ได้
เข้าไปดูที่หนึ่งก่อน
โอเค เออเจอแล้วเจอแล้วโดน <laughs> โดน นั่นแหละตรงนั้นแหละ mark ส้มเลยที่ mark ใหม่เลย
อ๋อ
ตรงนั้นเลยจังหวะวิ่งเข้าหลังพอดีโดนพอดีเลย
เออ
พอแล้วขอนัดหนึ่งเอาแต้ม
ไม่มีว่ะ
ส่วนนะ พี่ใช้กับสไนเหรอ
ใช้ยังสอกปืนนั่นแหละ
วายแย่แล้วทั้งนั้น งั้นต้องฟาร์มตามบ้านเลยพี่ ชั้นบนไม่มีแล้วนะกระสุนเขียวเอ้ยกระสุน7ไม่มีละ
ก็เหลืออยู่แม็กเดียว
ผมมีสำหรับสไนอยู่50นัด แบ่งได้แบ่งให้30ได้อยู่
ก็เลยกำลังหา
เจอแล้วเหรอ
ไม่เจอ ไม่เจอเลย
แล้วบ้านแถวนี้เข้าหมดแล้วเหรอ จะไปบ้านมาร์คส้มไหม
ใช่
แล้วมาร์คส้มมีคนไหมนั่นน่ะ
มี
มีเหรอมี
ยิงอยู่
C4 ไหม ใครมี C4 บ้างเคลียร์มาร์คส้มหน่อยแค่แปะบึ้มแล้วค่อยเข้า เอาไปดิ เอาไปดิ
มีนะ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 ที่กูมีนะ
นี่ ติ๊กไหนอะ เอ้ยคนโดดร่มมาพี่ ผมมาดึงเพื่อนผมมาดึงเพื่อน ไม่น็อกอยู่นี่ทั้งนั้นเลย
อยู่ไหนวะ
โดดมาอยู่ซ้ายมือเลยพี่ออกมาอยู่ซ้ายมือเลย
อยู่ไหนวะ
นั่นนะซ้ายมือมาเขียว แถวนั้นแหละ
เอ้าเฮียลืมดู
โดนวง <laughs>
เลือด